เลยเปิดเลย
โอเคเปิดแล้วก็อุ้ยอุ้ยมันเริ่มแล้วอู้เกือบไม่ทันเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย โดนแย่งหมดเลย
ได้แอปเปิล
ทำไหนทำไหนทำไหน
นอไม่เปิดก่อนเนาะ
เปิดแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ทำนี้ทำนี้เฮ้ยไปไอไอไอคนสีเขียวไปลุมต่อยมันเร็ว ไปลุมต่อยมัน ตามเรามาเร็วตามมา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปเร็วไปเร็วไปลุมต่อยมันเร็วไปลุมต่อยมันมันมันไปนู่นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
มียาอยู่หนึ่งตัว มียาอยู่หนึ่งใครเลือดลดบอกยาเพิ่มเลือดมั้งไม่แน่ เออยาเพิ่มเลือด
ต่อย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุมต่อยอุ้ยอุ้ยมันใช้กระดูกตีเหรออุ้ย
มีสติ๊ก
นี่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 ต่อยต่อยต่อยไม่ต้องไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาทำความรู้จักต่อยมันต่อยมันให้ตาย
สูตรแย่
ต่อยมัน ต่อยมัน
ตายยังตายยัง
มันยังไม่ตายเร็วต่อยมันต่อยมันต่อยต่อยมันต่อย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 ตายดิตาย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  ต่อยต่อยมันต่อยมันต่อยมันต่อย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 เออตายแล้วไอพีเอาของไปหมดเลยอะ
ตีกูปิวเลย
มาแบ่งดีพีรองเท้าอ่ะเห็นคู่นึงอ่ะมาแบ่งเลย เออนั่นแหละ
ไม่มี
เฮ้ยตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีกล่องอยู่อีกอันนึงนะ
ลงมาดิ
เอ้ย
เฮ้ยขึ้นมาข้างบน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 
สติ๊กมา
ข้างบนมีข้างบนมีขึ้นไปเร็ว ข้างบนข้างบนมี ไม่ค่อยมีคนเก็บด้วยข้างบน
เขาบอกข้างบนมีนี่แม่งรีบวิ่ง
เฮ้ยมาเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยคนมาเอ้ยไม่ใช่วิสุทธ์โอ้โหตกใจ
เฮ้ยนอขอดิ
เฮ้ยใครเลื่อนเหลือน้อยมั่งมาเร็วมาเร็วเอ้ยมันเป็นแบบขวดอะ แบบดื่มอะ
เก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้
เนี่ยเหรอ
เก็บไว้ใช้เวลาไปลุมตีคนอื่น
หิวอะขอกินนะ เมื่อกี้วิ่งไล่ต่อยมันอะ โคตรหิวเลย
healing
ตรงบ่อน้ำตรงนั้นมีของเขาจำได้
มี potion of healing แล้วก็ golden apple
ปราสาทตรงนั้น
ปราสาทไหนตรงนู้นอะนะ
เออ
ไปดิไปเร็ว
หอคอยนั่นนะนะ เดี๋ยวแล้วยินอ่ะโอ้ไม่ช้าว่ะ
ตามมาอยู่เปล่าเมื่อกี้เอ็กซเรย์ดูอะไร
พยายามอย่าวิ่งนะเดินเอากันนะใครมีอาวุธอะไปดิ
กู
ผมไม่มีอ่ะผมเก็บอะไรไม่ค่อยได้ได้แอปเปิล
เรามีเรามีเรามีกระดูกอยู่ชิ้นหนึ่ง
เฮ้ยพี่จะได้ว่าตรงเนี้ยเราเคยตายด้วยกัน
ไอ้นอ tracking stick นี่มันทำอะไรได้
อย่าพูดถึงได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ไอพี่ตุดเอาไว้ วินวินอ่ะ
ใครวะ
เฮ้ยสมมติว่าท่านเหลือมันเขียนว่าเหลือกันแค่สี่คนอ่ะให้ทำเป็นแบบนี้นะเว้ยโอเคป่ะเอาแบบ เฮ้ยขึ้นได้แล้วโอเคเป็นแล้วขึ้นยังไง ขอดื่มแล้วกันนะ ไปแล้วขึ้นมาแล้วไปลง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 เฮ้ยเฮ้ยตู้เกือบตกอู้
<laughs>
ไป
ไอเรามีของป่ะ
ไม่มีครับมีนม
อยากได้อาวุธอะ
มีนมไม่มีอาวุธเลยอ่ะ
เฮ้ยหอคอยนี่มัน หอคอยนี่มันมีของอะไรป่ะ
หอคอยนี้ไม่มีครับเคยแล้วไปเร็วไปเร็วตรงนี้
เฮ้ยมีคนมาคุณเต็มเลย
ไหนไหน
ไหน
อะไรนะ
ในถ้ำอ่ะ
นำไปเลย
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
ไปรีบไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่งหนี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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแอบ
ไป
เฮ้ยขึ้นมามันจะเห็นไม่เอา
ไปแอบหลังที่นี่ไงหลังปราสาท
ลงลงเลยวิ่งลงไปเลยแล้วหนีไปทางอื่นเลยไปเร็ว
เฮ้ยนอต้องการชีวิตด่วนจะตายแล้ว
ไม่มีเลยครับ
นอขอดิ
รีบไปเถอะ
มีไอเนี่ยเอาไว้
ไม่ถึงเลย
มีแต่อาหาร
มี golden apple
อะ เร็ว อดอด
เฮ้ยรอด้วยดิ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นั่นน่ะโดดลงทะเลแล้วไปที่เรือที่เรือคนน้อย
ห้ามช้าเว้ย ห้ามช้าห้ามช้าโดดลงทะเลไปเลย
เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปบนเขาตรงนั้นนะ
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มันมีกล่องอุ้ยไม่ทันช่างมัน เฮ้ยเดี๋ยวจะปีนขึ้นไปบนเขานี้นะ
ขึ้นเรือก่อนเรือมีของเยอะเราจำได้
ไอ้บนนี้ก็มีมันไม่ค่อยมีคนเอาเดี๋ยวเราเดี๋ยวนายพวกนายไปรอที่เรือเลย
เฮ้ยทุกคนมามารอที่เรือ
โอเคเดี๋ยวกัน
โอเค
เดี๋ยวเราหาทางขึ้นภูเขานี้ก่อน
เรือไม่มีคนดูแล้ว
อ๋อเห็นแล้วมีบนยอดเขาน่ะเหรอ
ใช่ใช่เราเคยขึ้นไปเอาอยู่อะ เอ๊ะทำไมมันอยู่นี่ไม่ได้เอ๊ะหรือว่ามันยอดเขานี้วะ
วันนี้ไม่ค่อยเจอคนเลย
เฮ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนที่วางอ่ะกูขึ้นไปไม่ได้อ่ะตรงนี้ ช่างมัน
ลองหาเครือเขา ลองลองหาที่ขึ้นได้ดิ
ใครอยากได้กระดูกมั่ง
เฮ้ยเอามาเอามา
เรามีแล้ว
เรายังไม่มีอาวุธเลย
เราให้อดิศรไปแล้วเราให้อดิศรไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคน้องขึ้นมาเราเก็บของไปแล้วนะในเรือ
เราต้องไปทางไปที่อื่นแล้ว Hunger Game อยู่เป็นประจำแหล่งไม่ได้เฮ้ยพี่สุอย่าแยกตัวกันครับ
อะไรนะอย่าแย่งอะไร
อย่าแยกอย่าแยกออกจากกัน
โอเค
จะมีใครขึ้นไปเก็บกล่องตรงนั้นอีกไหมล่ะ
กล่องไหนล่ะ
กล่องไหนอะ
นั่นน่ะกล่องที่อยู่บนภูเขาอ่ะมาเราพยายามปีนกันเถอะ
ไอ
เฮ้ยระวังเจอคนมานะ
เฮ้ยเราไปช่วยกันปีน
เฮ้ยอย่าเลยอย่า อย่าไปเลย
อ๋อกล่องนั้นน่ะเหรอ
กล่องนั้นเราเก็บไปแล้ว
คือกล่องนั้นน่ะมันมันเปลี่ยนมันย้ายที่อ่ะ
ไอ้มีใครมีลูกธนูบ้าง
ไม่มีอ่ะ
ใครมีอาหารให้ผมกินบ้างเนี่ย
นี่อยู่ไหนกันเนี่ย
เรามี
ไม่มี
ผมขออาหารหน่อยสิ
ไอ้กระจกนั้นคือสุดขอบแล้วใช่ไหม
เรากินหมดแล้ว
แวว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 
แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนยังไง ขึ้นได้
สุดโดมกระจกนั้นคือสุดขอบ ใช่ไหม ส่วนโลกตอนนี้มีแปด
เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องไปเรือลำนั้นกันลำนั้นมีกล่อง
ตามไหน
เรือที่อยู่ข้างหน้าเราอะ ไปดิ ไม่มีคนเราดู
ไปสิ
กูคิดว่ากูเจอทางขึ้น
แบบ
คิดว่ากูเจอทางขึ้นไปเอาหีบหีบนะ
ตุ้ม
อ๋อมีเรืออีกลำ
อุ้ยเรือใหญ่เรือใหญ่
โซเดมา
มี มีคนเหรอ
เฮ้ยเรือแบบยังใหญ่อะเรือกัปตันแจ็ค
วินเราช่วย
เฮ้ย
ช่วยส่งแรง
อย่าตีดิ
เป็นไงเดี๋ยวขึ้นไหมวิน
เฮ้ยอย่าอย่าตีกันเดี๋ยวตายนะเว้ยมันเหลืออีกเฮ้ยเราเหลือเฮ้ยแสดงว่าเหลือศัตรูอีกสี่คนที่เราต้องจัดการ
เอออย่าตี
บูมดูในมือ
หรือว่ากลุ่มนั้นว่า
ดูในมือเราว่าเรามีอะไร
ไหน ขวดยา
อ่าฮะ
โอเคดีมาก
ชมกูเหมือนหมาเลย ติดใย
อีพีไปไหนนะ
บนสุดของเรือบนสุดของเรือมีเราเห็น
เดี๋ยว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 จัดการให้
มันบอกว่าอะไรนะ
เฮ้ยเราบอกอะแบ่งของให้ด้วยนะ
บอกว่าอยู่ตรงไหนนะ
บนสุดของเรือ
เดี๋ยวกูลักลอบขึ้น
ระวังคนมาด้วย
ทางสมอเรือ
มีคนไหมเนี่ยสแกนก่อน
มีเปล่า
ข้างใต้เรือก็มีของข้างใต้เรือก็มีของ
เฮ้ยเราต้องสำรวจดีสิ
เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน เฮ้ยเราได้หมวกทองมาหนึ่งเอาไหม
เอาเอาเอาขอ
ขอแล้วกันเรามีเป็นกางเกงหนัง โอ้โอ้โหวิ่ง
อยู่ไหนว่า
อยู่นี่ไงข้างหลัง
เอ็กซเรย์หากล่องอยู่
ไหม
อยู่บนหัวแกบนหัวแกนึง
มัน อะไรไม่ค่อยเห็น
เห็นป่ะอยู่บนกระโดงเรือ
เอ้ยเนาะ
ฮะ
มึงจะใส่เยอะไปละกูใส่เหมือนคนงานก่อสร้างมึงดูกูดิ
อ่ะ เฮ้ยใครใครจะเอาหมวกมั่งอีกอันนึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจก่อนสำรวจก่อน
กดตัว R พิสูจน์มันจะเป็น X ray อ่ะหรือไม่ตัว X ก็ได้
อะไรนะ
R หรือ X ก็ได้กดอ่ะ
X กูจะเป็น minimap
หาเชด
คือจะบอก
R ไหม
กด R ดีกว่า
หมายถึงอะไร
ป้า
เอ็กซเรย์ไง
ทำไม
ก็มองหากล่อง
R ไม้มันหานี่ไง
กูมีที่ไหน
ออกแล้ว
เฮ้ยใครจะเอามั่งเนี่ยอีกอันนึงเราได้ดาบมาเราได้ดาบอีกมาอันนึง
เรามีแล้วดาบหิน
เดี๋ยวเราจะขึ้นบนเรือยังไงเนี่ย
อ๋อ อ๋อใต้ท้องเรือนี่มันมีอะไรป่ะ
ไม่มีแล้วครับหมดละ
ชั้นล่างสุดเลยนะ
ล่าสุดไม่มีไม่มี ใครขึ้นไปบนสุดเรือแล้วบ้าง
ยังยังเดี๋ยวขึ้นไปให้
ขึ้นมาแล้วเนี่ย
เราขึ้นเรือไม่ได้
เออเขาก็ขึ้นเรือไม่ได้
<laughs> ขึ้นไม่ได้ผม
กระโดดขึ้นนี่ต้องวิ่งแล้วกระโดดจับบันไดขึ้นมา เฮ้ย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 
เอ้ยมีมีที่ขับเรือด้วย
โอ
ขึ้นได้แล้ว
้
ขึ้น
ยีราฟ
บน
ไม่ยาก
เดียวพอ
บนสุดของเรือเก็บยัง
แป๊บนะ
เออพีขึ้นได้แล้วนี่หว่า
ไอ้ทางนี้ที่มันจะไปยังไงเนี่ย
เนี่ยมันมีอยู่บนกระโดงเรือหนึ่งใบอ่ะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะรอ แป๊บนึงกำลังขึ้นไปดู กูเหมือนเป็นช่างเรืออย่างไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเสียวตกมากเบยอ่ะ
กดชิปซิ
หัวใจจะวายแล้วอ่ะ
อดีสอนขึ้นมาได้ยัง
ไม่ได้ค่ะ
แกกระโดด
คิดว่ากูเจอหีบ
เลย เฮ้ยนอนอยู่ไหน
ไปนอนหีบตรงนี้เอาไป
นอนนอนทางลงอยู่ตรงไหน
อุ้ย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 เสียวว่าบ
อุ้ย ผมกระโดดลงน้ำมาแล้วเนี่ย
เสียววูบเสียวว่าบ
กระโดดลงน้ำมากันเลย
เดี๋ยวเขาดูต้นทางให้ไว้
ไอ้นอนอยู่ตรงไหนอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่ตรงน้ำเนี่ยด้านขวาของเรือ
เก็บหีบอยู่แป๊บนึงเจอหีบเก็บหีบอยู่
เฮ้ย ไม่เราอยู่ เราอยู่ห้องอาหารอ่ะ
ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงนะพี่
ไอพีพีพีลงมาลงมาอีกชั้นหนึ่งลงมาอีกชั้นหนึ่ง
ตรงไหนชั้นหนึ่งฮะ
ใช่แล้วและไอ้ตรงซ้ายสุดของเรือแล้วก็เดินลงมาเรื่อยๆซ้ายสุดของเรือจะมีกล่องอยู่หนึ่งอัน
เอ้ยใครเอาหมวกเปล่า หมวกอะ แตงโมใครเอาเปล่า
ไหนอ่ะ เราเจอแต่ที่เก็บท่อนไม้เต็มไปหมดเลย
นั่นแหละมันจะมีนายลองกดตัว
นอ
อาร์ ดูดิ เห็นยัง
ไม่เห็นอ่ะ
หลังนายหันหลังมา เดินมาเรื่อยๆ
มีใครมีใครจะเอาหมวกเปล่า
อ๋อเห็นละ
เร็ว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 
ได้ธนูอ่ะได้ชุดเกราะแล้วก็ได้ยาคล่องแคล่ว
โอเค รีบออกมาจากเรือเลยเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยดิ
เราออกมาจากเรือแล้วลงมาออกมา
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
จากเรือเลย อยู่นานไม่ดี
ลงทางไหนอ่ะ
นออยู่ตรงไหน
ออกเห็นชื่อ
ที่สุดอยู่ไหนอะ ที่สุดนายเก็บกล่องข้าง
นออยู่ตรงไหน
อยู่บนใบเรือ
บนยัง เก็บกล่องข้างบนยังที่สุด
นะ เก็บแล้วได้หมวกหนึ่งธนูหนึ่งแล้วก็แตงโมหนึ่ง
อยู่ไหนอ่ะ
นอ
เราอยู่
อยู่ไหน
นอนออยู่ไหน
เราอยู่บนเกาะเนี่ย
เอ้ยวินอันนี้หัว วินบอกว่าระวัง
อยู่ข้างหน้าเรือ
อยู่ไหน
เห็นไหม
อ๋อ
นั่นใครอ่ะ
วินกูโดดลงมาได้เฉียดหัวมึงเลย
เราเอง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 
เอ๊ะ
เฮ้ยรอด้วยดีเนาะขอกระโดดไว้
โอเดมาก่อน เฮ้ย ไอวินเดี๋ยวเอาหมวกเปล่ามีหมวกเหล็ก
เออ ก็ได้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยเรามีหมวกทองอ่ะ
ไอ้น้อยเยอะเดี๋ยวให้หมวกไอวิน
เรามีหมวกเนื้ออยู่หนึ่งอันเฮ้ยขอหมวกทองดีหน่อย
มาดิ
ไอวินมีหมวกเหล็กไป
มีหมวกเนื้อหนึ่ง
ใครมีอาวุธถืออาวุธกันไว้นะเผื่อจะเจอคนลุมตีเลยนะ
โอเคอันนี้ก็ ผมมีกระดูก
ลุมตีแบบลุมตีแบบไม่ใช่แบบอยู่ดีวิ่งตัดหน้ามานะเดี๋ยวมันจะโดนกันเอง
เฮ้ยเรามีชุดเกาะเนื้อ ใครเอาเรามีชุดเกาะเนื้อ
เฮ้ย
เออแหละไม่หมวกอัน
เฮ้ยไข่ Ender Dragon
เอ๊ อะไรวะ
ไข่ Ender Dragon
ดีดีนะ